สวัสดีครับคุณแม่สำลีสวัสดีครับ
จ้า
ครับผม คุณแม่ลองลองลองเฮ็ดตำลาวแม่นบ่ครับคุณแม่
แม่นมันก็ลองลองงวดแรกเลย
โอ้ยงวดแรกแหกหมานเลยครับ เอฟ ซี เนาะ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ครับกำลังเฮ็ดงวดแรกเลยครับงวดนี้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งตำลาวครกใหญ่เนาะครับเนาะเอาว่ามาเบิ่งครับคุณแม่
จ้า
ให้ว่าครกเล็กครกใหญ่เด้อครับคุณแม่เด้อ
จ้าจ้า
ครับ ครับ เป็นสูตรหยังครับนี่
อันเด็ก
ฮะ
แม่บ่ทันได้ตั้งเลยเพราะว่าแม่ก็ลองลองเฮ็ดที่แล้ว
ครับเอาว่าเบิ่งมากว่าเบิ่งครับคุณแม่
เดือนเก่ารองเจ็ด
เด่นเก้ารองเจ็ด
แม่นแต่ว่าแม่ว่าอย่ามันกลับหลังก็เอาเป็นหกคือเก่านั่นล่ะเด้อเก่าเก่าก็หกน่ะ
อืม ครับเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเนาะครับเนาะเป็นหมุนลงไปเป็นอันนั้นครับ
อืมบัดนี้บัด เออบัดนี้แม่ลองจับสองสองตัวเบิ่งเด้อ
ครับจับสองตัวครับคุณแม่
อันอันนี้มันเป็นแนวทางซื่อๆเด้อแม่ก็บ่ฮู้เพราะว่าแม่บ่เคย
ครับบ่เป็นหยังครับคุณแม่แนวทางครับ
อืม อืม
จับสองตัว
เออหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
หกหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับ
สี่หกสี่เก้าแล้วก็กลับมันเด้อล่ะ
สี่หกสี่เก้าครับครับนำ
แม่นแม่นบัดนี้บัดนี้สามตัวแม่มีสองหางเด้อ
ครับสามตัวสองหางครับคุณแม่
แม่นศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
จ้าบัดนี้บัดนี้แม่อันก็มีตัวลองแม่ลองกั้นไว้ตัวหนึ่งเด้อสามแปดตัวเดียว
สามแปดตัวเดียว
แม่นแต่ว่าแต่ว่าแม่แม่บ่เน้นคุ้มแม่บ่เน้นตัวใดพ่อพ่อโตเพราะว่าแม่บ่เคย
ครับเป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับเพื่อเป็นแนวทาง
แม่น เออ
ตำลาวครับครกใหญ่
แม่น แม่ลองเบิ่งเออแม่อยากลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดก็สิบอกเป็นแนวทางซื่อๆจั่งซี้นะ
ครกใหญ่ครกเล็ก ครับ ว้ายครับปฏิเข้าทุกงวดทุกงวดได้ล่ะเนาะครับ เอฟ ซี ก็รวยได้แล้วครับคุณแม่
เออจั่งแหล้วแม่ก็บ่เคยเนาะแม่อยากเบิ่งแม่สิลองเฮ็ดเบิ่งแม่ว่า
ครับ
บัดนี้หวยเราก็จักมันออกจั่งใดแถวแม่เขาเจ้าบ่ซื้อกันไงแม่ก็เลยบ่รู้
อืมครับมันออกทุกวันมันมันออกอันวันจันทร์แล้วก็วันพุธแล้วก็วันศุกร์ครับ
อันเนี้ยบัดนี้เลขอันที่อันลักมาคำนวณนี่เลขงวดที่อันที่ที่ออกมาที่แล้วน่ะลูกชายเด้บอกก็เลยเขียนลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
ว่าเพิ่นว่าสามตัวเท่านั้นแม่สองตัวเท่านี้จั่งซี้นะก็บอกแม่ส่ำนี้แม่ก็รู้อยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าเรื่องสิเข้าบ่เข้าเนี่ยแม่บ่รู้เพราะว่าแม่บ่เคย
ครับอันเลขสูตรเขามหาปีคุณแม่เฮ็ดไว้แล้วบ่ครับ
เดี๋ยวค่อยบอกกันดอกลูกต้องก็สิมาหาแม่อยู่แม่นบ่เออ
เออเดี๋ยวค่อยเว้ากัน มามาอยู่ครับตัวนี้เอาตำลาวไปก่อนเนาะครับเนาะ
เออ แม่น
โอ้ยขอบ
จังซั่นล่ะเด้อลูกร่อง
ครับ
อันเด่นเด่นเก้ารองเจ็ดนั่นล่ะเด้อ
เด่นเก้ารองเจ็ดกลับหัวเลขเก้าเป็นเลขหกนำครับ
แม่น แม่นก็แค่นี้ล่ะ
ครับ เดี๋ยวผมสิจดตัวเลขไว้เอฟ
ก็บ่มีหยังดอก
ซี แคปหน้าจอครับ
เออบอกเพิ่นแหน่ว่าแม่อีแม่เฮ็ดเป็นแนวทางซื่อแม่บ่เคยว่าซั่นบอกเพิ่นแหน่
ครับคุณแม่ครับได้ครับคุณแม่สำลีครับอุ้ยขอบคุณครับคุณแม่ครับครับสสวัสดี
<laughs> จ้าแม่อยากลอง
เออครับผมครับครับสวัสดีครับคุณแม่สำลีครับ
จ้า
ครับผมครับเพื่อเป็นแนวทางว่าสันครับ เอฟ ซี เนาะงวดนี้ล่ะครับมื้อนี้ล่ะครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับแม่สำลีครับ เอฟ ซี เนาะตำลาวโคกเล็กโคกใหญ่ครับเฮ็ดสูตรขึ้นมาเป็นครั้งแรกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะคิดค้นไปฝาก เอฟ ซี งวดนี้ครับวันที่สิบแปดนี่แหละครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี เนาะแคปหน้าจอไว้ครับเด่นเก้ารองเจ็ดครับอย่าลืมครับเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ เอฟ ซี แล้วก็หกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หกสี่เก้าครับ เอฟ ซี เลขสามตัวก็คือศูนย์หกหนึ่งหรือว่าเจ็ดสี่เก้าครับตัวกันครับ เอฟ ซี ตัวกันสามแปดสามแปดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะนี่แหละครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับมื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ